พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมกิจการบทที่เจ็ด ข้อที่ห้าสิบเอ็ดและห้าสิบสองบันทึกว่า เจ้าพวกคนหัวแข็ง ใจดื้อดึง และหูตึง พวกท่านขัดขวางพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่เสมอ บรรพบุรุษของท่านทั้งหลายทำอย่างไร พวกท่านก็ทำอย่างนั้น มีใครบ้างในบรรดาผู้เผยพระวจนะ ที่บรรพบุรุษทั้งหลายของพวกท่านไม่ได้ข่มเหง พวกเขาฆ่าคนทั้งหลายที่พยากรณ์ถึงการเสด็จมาขององค์ผู้ชอบธรรม และบัดนี้ท่านทั้งหลายก็ทรยศและฆ่าพระองค์ข้อคิดจากพระวจนะ การกระทำที่ขัดขวางพระวิญญาณ หนึ่ง การเป็นคนหัวแข็ง ไม่ฟังใคร ไม่ยอมใคร สอง การมีใจดื้อดึง ใจไม่เชื่อฟัง ใจแข็งกระด้าง สาม การปิดหูไม่ฟังเสียงของพระเจ้า สี่ การเดินตามรอยหรือแบบอย่างที่ไม่ถูกต้อง ห้า การปฏิเสธตัวแทนหรือผู้รับใช้ของพระเจ้า หก การมีท่าทีที่ไม่ถูกต้องต่อองค์พระเยซูคริสต์ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ